สิบเอ็ด ค่ะ และขอให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถนนหนทางไฟฟ้าส่องสว่างในเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเรื่องของการแก้ไขการจราจรจะถูกดูแลนะคะ ธีรรัตน์สำเร็จวานิชผู้สมัครสสเขตลาดกระบังเบอร์สิบเอ็ดนะคะฝากบอกด้วยนะคะฝากบอกต่อด้วยนะและอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะแปดกุมภาพันธ์นี้มีเลือกตั้งเข้าคูหาปากกาเบอร์สิบเอ็ดบัตรเลือกตั้งสีเขียวธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะวันนี้อยู่ตรงนี้กับทุกท่านแล้วนะคะแล้วก็ขอมาส่งทุกท่านออกเดินทางไปทำงานนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆรอยยิ้มนะคะที่มีให้กันนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้ธีรรัตน์สำเร็จวานิชอยู่ตรงนี้กับทุกท่านแล้วนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะผู้สมัครสสเขตลาดกระบังเบอร์สิบเอ็ดนะคะเบอร์สิบเอ็ดค่ะสวัสดีนะคะ เปิดกระจกมาทักทายกันด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะคะขอบคุณค่ะเดินทางโดยปลอดภัยนะคะอ๋อมีตัวเล็กด้วย ขอฝากไว้ด้วยนะคะเบอร์สิบเอ็ดนะคะบัตรเลือกตั้งสีเขียวค่ะเบอร์สิบเอ็ดบัตรเลือกตั้งสีเขียวค่ะวันนี้นะคะดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะอยู่ตรงนี้กับทุกท่านแล้วนะคะขอมาส่งพี่น้องทุกคนนะคะออกไปทำงานนะคะและขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะคะธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะเลือกตั้งครั้งนี้เลือกตั้งครั้งนี้นะคะวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะขอฝากเบอร์สิบเอ็ดบัตรเลือกตั้งสีเขียวธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะเลือกธีรรัตน์นะคะเลือกคนพื้นที่เลือกคนลาดกระบังนะคะมาดูแล
สวัสดีพี่เล็กค่ะ
บ้านเรากันนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะนโยบายทุกอย่างนะคะจะครอบคลุมทุกช่วงวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดวัยรุ่นวัยเรียนวัยกลางคนวัยชราภาพนะคะขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนมั่นใจเลยนะคะว่าสิ่งเรานโยบายทุกอย่างนะคะจะครอบคลุมทุกช่วงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจถนนหนทางไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณูปโภคนะคะการศึกษานะคะการจราจร การเดินทางการขนส่งนะคะจะถูกพัฒนาจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะให้พี่น้องทุกคนได้เข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะเลือกธีรรัตน์สำเร็จวานิชเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดบัตรเลือกตั้งสีเขียวนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้อยู่ตรงนี้เลยนะ ใครยังไม่เคยเห็นหน้าตาเบอร์สิบเอ็ดนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นป้ายหาเสียงเยอะหน่อยนะคะ แล้วสงสัยว่าป้ายสีแดงๆเบอร์สิบเอ็ดใครกันนะนะคะ ใครกันนะ วันนี้นะคะ อยู่ตรงนี้กับทุกท่านแล้วนะคะธีรรัตน์นะคะ ป้ายสีแดงเบอร์สิบเอ็ดนะคะ วันนี้ขอมาส่งพี่น้องทุกคนออกเดินทางไปทำงานนะคะ และขอฝาก ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ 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 วันนี้ธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ ใครยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตานะคะอยู่ตรงนี้กับทุกท่านนะคะ ผู้สมัครสสเขตลาดกระบังนะคะ อาจจะเห็นบนป้ายอยู่บ่อยๆนะคะ ป้ายสีแดงๆนะคะ ป้ายสีแดงๆเบอร์สิบเอ็ดวันนี้อยู่ตรงนี้กับทุกท่านนะคะธีรรัตน์สำเร็จวานิช
อ๋อชอบพี่เอก
เบอร์สิบเอ็ดค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ชอบพี่เอก
ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะ โอ้บ๊ายบายตัวเล็ก <laughs> ขอฝากพี่อิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชด้วยนะคะ ผู้สมัครสสเขตลาดกระบังเบอร์สิบเอ็ดนะคะ พี่อิ่มธีรรัตน์นะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ และเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะธีรรัตน์สำเร็จวานิชอยู่ตรงนี้กับทุกท่านนะคะ ใคร ส่งกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือว่าใครยังไม่เห็นหน้าไม่เห็นตานะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ ผู้สมัครสส เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ที่เห็นอยู่บนป้ายแดงๆเยอะๆรอบเขตลาดกระบังนะคะ คนนี้เลยนะคะ เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ดค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ และเลือกตั้งครั้งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงกันนะคะ วันที่แปดกุมภาพันธ์แปดกุมภาพันธ์มีการเลือกตั้งนะคะ ไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงนะคะ เข้าคูหา เจอ เข้าคูหาแรกเจอบัตรสองใบนะคะ สีเขียวและสีชมพูนะคะ สีเขียวเลือกสสเขตและบัตรสีชมพูเลือกพรรคการเมืองนะคะ สีเขียวฝากเบอร์สิบเอ็ดธีรรัตน์สีชมพูฝากเบอร์เก้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ อยู่ตรงนี้กับทุกท่านแล้วค่ะ โบกไม้โบกมือให้กำลังใจกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขับขี่ปลอดภัยกันทุกท่านเลยนะคะ โอ้ รถค่ะรถ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะ ขับขี่ปลอดภัยกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ อยู่ตรงนี้กับทุกท่านนะคะ สงสัยว่าเป็นใครนะคะธีรรัตน์สำเร็จวานิชผู้สมัครสสเขตลาดกระบังนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ